สวัสดีครับ ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม จะมารีวิวครับ Yamaha Aerox ร้อยห้าสิบห้า ครับผม ปี สองพันสิบห้า ครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายเรียบร้อยครับผม ยางหน้ายังใช้ได้ครับ เบาะหุ้มใหม่ครับ โช้ค โช้คเปลี่ยนใหม่ครับ ยางหลังยังใช้ได้ครับผม ท่อเดิมครับ เลขไมล์วิ่งมา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโล ดูระบบไฟหน้าครับผม ครับแต่ดังครับ ไปต่ำไปสูงใช้ได้ ไปเลี้ยว ซ้ายขวาใช้ได้ครับ ไฟเบรกใช้ได้ครับผม มาสนใจก็มาดูรถได้ครับ ที่ร้านไรเดอร์สปีดระยองครับผม โอเคครับ